เลี้ยงสัจใจคำลอยด้วยนะ มาดูมาชมสังเวียนใจสุพรรณทำหน้าที่บนเวที สี่หมื่นแปดพัน นะครับพี่น้องไปค่ะ ยกที่หนึ่ง
ฮะ ก็ถือว่า กันกลุ่มเมืองกรุงนี่ไม่ห่างครับ
ดูดีๆกับพี่น้องคู่เอกของเราคู่นำของเรา สี่หมื่นแปดพัน นะครับไปกลับ ฟ้างามจอห้าพยัคฆ์แดงเดอะสตาร์ไอเสือดาวน้ำเงิน นี่คือบรรยากาศของศึกลมพลคนมวยกันทะลักนะคะ บวกร้านบุญเสริมโอสถบวกชอห้าพยัคฆ์บวกพุทธประชาชื่นการกุศล โดยสามโปรโมเตอร์ ประธานเต้เสียบุญเพชรเชิงชายท่านสทองค์แล้วก็สสิงห์ประภานะคะประสานคู่มวย ขอบคุณท่านผู้เกียรติแฟนหมัดมวยทุกๆท่านนะคะ ให้กำลังใจกันอย่างอบอุ่นมากมายนะคะขอบคุณพื้นที่ตรงนี้ลานหน้ามาทวีข้างโลตัสกันทะลักนะคะ สนับสนุนพื้นที่ตรงนี้ สี่หมื่นแปดพัน ยกที่หนึ่ง
วันนี้ก็ขอบคุณพี่แดงผือใหญ่นะครับนี่ก็ประชาสัมพันธ์ให้ฝั่งโพสีสุวรรณนะครับ แล้วก็มวยในโซนอุทุมพรโพสีเมืองจันทร์ครับ ไม่ว่าจะเป็นวันที่สามวันที่ สิบหกนะครับวันที่สามนี่หน้าที่ว่าการ
มาดูมาชมมาตามกันค่ะ สิบสองมีนานี่ก็ศึกดาวรุ่งหนองคับคาหนองคับคาท่าค้อเบญจลักษ์สิบสองมีนา ยี่สิบสามมีนาก็ละออกน้ำเกลี้ยงนะ ติดตามติดตามบุญพเวท ท่านนายกลพบุรีสังลาฝากมา อายกสองครับ ฟ้างามเดอะสตาร์ สี่หมื่นแปดพัน จับตากับพี่น้องติดตาม คู่เอกของเรา ทีมงานใหญ่ทั้งสองฝั่งแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็น ทางด้านฟ้างามชอห้าพยัคฆ์น้ำเงินก็เดอะสตาร์ไอเสือดาว
นี่อาจารย์สมเพียรชัยสุวรรณพยายามเร่งให้ออกอาวุธครับนี่โหดไปทีหนึ่งครับฟ้างามแหมเดอะสตาร์วันนี้ได้ใหญ่ครับ หน้าอกนี่ก็มีรอยสักครับน่าจะเป็นนกฮูกครับ นกฮูกหรือว่านกเขาแมวประมาณนี้ เป็นนกที่หากินกลางคืนครับ
บ่งบอกว่าเหมือนทีมงานผู้บรรยายเลยใช่ไหม <laughs> เออ หากินกันขึ้นหากินแจ้งเลยละ
ขวาเจอขวาครับมาขวาไปทีหนึ่งครับนี่ ช่วงก่อนในคู่เอกระดับช่องเจ็ดสีครับเดอะสตาร์ครับ นี่โดนเตือนแล้วอาจารย์สมเพียรไม่ชอบครับแท้จ้องไม่ชอบ
เออ
ฉะนั้นต้องออกอาวุธครับถึงจะมีคะแนน
ต้องออกแล้วครับต้องออกแล้วครับยกสองแล้วครับ อยากดูอยากชมอาวุธของทั้งคู่ค่ะ
นี่วงในครับ เอาแยกแยก
เอกปิดท้ายเอกปิดท้ายเอกใหญ่ของเราสี่หมื่นแปดพัน วันนี้ก็ขอบคุณทางด้านสภ.กันทรลักษ์ด้วยนะคะ ดูแล อย่างดียิ่งนะคะเดินทางมาถึงคู่เอกปิดท้าย ฟ้างามเดอะสตาร์ ยกสอง อ่า ยักษ์อย่างนี้ไม่ได้เจอกันนานก็มาเจอเจอกันที่นี่นะคะ
ยกสามนะครับ ยกสามแดงฟ้างามน้ำเงินเดอะสตาร์นะครับ
หนึ่งหญิงสองชาย
ฟ้างามแดงต่อห้าสี่นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์อ้วนทวีศักดิ์คุณรุ่งภูธรด้วย เลขานำที่มวยสยามนิตเก็บภาพเกาะติดขอบ
ราคาตอนนี้ แดงต่อห้าสี่นะครับยกสามนะครับ
มา ยกสามแล้วนะสองหนุ่มนะ ฟ้างามเดอะสตาร์ สี่หมื่นแปดพันครับ
โดนว่าวงในครับแหมลูกขวางหน้าของฟ้างามครับ แต่ยังแทงกันไม่ค่อยถนัดครับอาจารย์สมเพียรแยกมาสู้กันกลางเวทีใหม่
อืม
พยายามขยับครับเดอะสตาร์ครับเดอะสตาร์ไอเสือดาวออกขวาไปทีนึง
ยกสามครับ ฟ้างามเดอะสตาร์
ขณะที่ฟ้างามเนี่ยจอมฝีมือครับหลักเหลี่ยมโอ้
โอ้ยโอ้ย
ขึ้นก้านคอครับแม่เอาแล้วแม่ชักจะยั่วแล้วครับเดอะสตาร์ครับ
เกิดอาการศูนย์แล้วสิเออ
นี่ สอนชัยสอนที่เจริญการช่างบอกว่าต้องเดินแล้ว
โอ้ย ต้องเร่งแล้วต้องเร่งแล้วเออ มันต้องมีเจ็บๆฝั่งนึงละ กระตุ้นละกระตุ้น อยู่เฉยได้ไงยกสามละสี่หมื่นแปดนะ นี่เอกใหญ่ผู้นำของเรา
นี่พอเข้าในครับลูกขวางหน้าครับก็พยายามหาเอาหมัดไปทีนึงครับเดอะสตาร์ นี่มวยนี่ก็พลังหมัดนี่แน่นอนอยู่แล้วครับเดอะสตาร์ครับ
อืม
แฟนๆจอตู้นี่เคยเจอฝีมือเขาแล้วหมัดนี่หนัก
ดูดีๆดูดีๆติดตาม ความหนักเริ่มจะมาแล้วนะยกสาม อุ้ย
นี่เป็นคู่สุดท้ายนะครับเอกใหญ่ครับ
เอกใหญ่ปิดท้ายในค่ำคืนนี้ค่ะ
ส่งแขกขมลเสือดาวครับแม่จากของสูงครับแม่ตัวเตี้ยนี่จากสูงครับ
โอ้ยรถรถรถเวทีโอ้ ฟ้างามเดอะสตาร์ เอกใหญ่ปิดท้าย นี่คือรวมพลคนมวยกันทะลักนะ
ก็ถือว่ายกเอาคู่เอกระดับจอตู้ครับเมืองกรุงมาให้แฟนๆได้ชมครับ
อืม อืม
ไม่ไม่ธรรมดาครับ เดอะสตาร์นี่ก็มาเข้าเวรแทนเจ้าวันพิชิต ป่วยครับ โอ้
โอ้โห
โหคออีกแล้ว
ยกสามโอ้โห
เอาแท
โอ
งยังไม่ลงครับแม่
้
บัตรตูมนี่ก็ในช่วงสงกรานต์ครับวันที่หกวันที่แปดเมษาแล้วก็
เดี๋ยวมันสิเมื่อก่อนเนี่ยมันใส่ไปได้โดนแล้วสั่น
หมด สามยกนะครับแดงเป็นต่อสาเป็นต่อห้าหนึ่งนะครับ
เอาฟาวไปเอาฟาวไปเอา
ผู้บรรยายยังมาท่านใดอยู่รอบสอง
แดงเป็นต่อห้าหนึ่งนะครับ ตอนนี้แดงต่อห้าหนึ่งนะครับ
งานเขาทางแล้ว ไม่ต้องห่วงละทีมงานนี้มืออาชีพ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ
ไม่ใช่ปัญหา
รอบสองสิมามือมวยแล้วแล้ว
ไม่แต่โอนมาจำไม่ก่อนบนเทียบนี่สบายใจ เอาอันสี่ยกสี่ครับ ฟ้างามเดอะสตาร์สี่หมื่นแปดยกสี่แล้วนะจ๊ะตามเลย
ยกสี่ยกสำคัญครับแหมดูว่า ความใหญ่ของเดอะสตาร์ครับแหมจะบดจะเบียดแหม
ตาม
ได้ไหมเอาแข้งขวา
ตาม ยกสี่ ฟ้างามจอห้าพยัคฆ์แดงเดอะสตาร์ไอเสือดาวน้ำเงิน
ขวาสาดไปเรื่อยครับฟ้างาม ดูว่าเดอะสตาร์เอาแข้งขวาคืนเหมือนกัน นี่วงในครับสอดใน นี่พยายามขวางครับ นี่อ้าว ขวามาอีกแม่เอาเตะครับ
โอ้โห
โอ้ แม่ต้องบอกว่าไฟสูงครับฟ้างามครับ ที่เดินเพลินนี่อาจจะ ไปตื่นที่โรงพยาบาลนะ
โอ้ย
ฉะนั้นต้องระมัดระวังครับแม่เดินชนครับ
อย่าเผลอ
เดอะสตาร์
อย่าเผลอ
อาจารย์สมเพียรชัยสุวรรณครับแม่เดินเลยครับเปิดเกมแล้วครับจอมบูอยู่แล้วครับเดอะสตาร์ นี่เสียบซ้ายหน่อยฟ้างามนี่ซ้ายคือเป็นแค่ปลายเท้าครับ
โอ้ย
เดอะสตาร์ แข้งขวามาเอาตัดลำตัวขึ้น นี่ขยับ
ยกสี่แล้วนะยกสี่แล้ว
ขวาไป นี่เสียงเชียร์ยังแรงนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขวาไปอีก
โอ้โห
ซ้ายคืน ซ้ายไปอีกเอา ชุดนี้เอา อ่า นี่พยายามหมุนไปกลางเวทีครับซ้ายทีขวาทีครับ ฟ้างามขณะที่เดอะสตาร์ครับก็กระชับพื้นที่ไปเรื่อยครับ เออ ขวามา
สี่หมื่นแปดกับยกสี่
เอ้
ฝางามเดอะสตาร์
ย ฉีดไป ซ้าย
โอ้โห
นี่ฮะ แม่ต้องบอกว่าไฟสูงตลอดครับเจ้าฟ้างามครับ
เออโคโซก็ระวังหลังด้วยนะ
บริการลูกภูทรครับด้านหลังไม่ต้องห่วง
ระวังหลังนะครับว่า
วัน วันที่สามมีนาจะพาไปกำที่อาจสามารถครับ
คุยกับเขารู้เรื่องไว้ดิฮะจะคุยกับเขารู้เรื่องไว้ดิเออยกสี่ฟ้างามเดอะสตาร์ สิบหกมีนาก็ฟังน้องมะนาวอุบลนะคิวเขาหน่อย ผู้ใหญ่ไพวันจะอยู่ไกลเด้อเด้ออาซี
ยกห้านะครับยกห้าตอนนี้น้ำเงิน ตอนนี้แดง
เดินทางมาถึง
ต่อยี่สิบหนึ่งนะครับ
คู่สุดท้ายคู่เอกใหญ่แล้วก็ยกสุดท้ายด้วยนะคะ วันนี้ ขอบคุณแฟนหมัดแฟนมวยท่านผู้เกียรติทุกท่านนะคะ ผู้การสนับสนุนผู้ใหญ่ใจดีของเราทุกๆคน แฟนมวยเชียร์มวยเดินสายจนกว่าเราจะเจอเจอกันใหม่ขอบคุณเสียบูญเพชรเชิงชัยสทองค์ ประธานเต้ด้วยทีมงานโปรโมเตอร์ผู้จัดติดตามผลงานของสามชายของเรานะคะ ว่าจะระเบิดศึกอีกครั้งตอนไหนเอายกสุดท้าย ยกที่ห้ายกสุดท้ายฟ้างามเดอะสตาร์ สี่หมื่นแปดพัน
ลูกเสือนี่ไม่ต้องห่วงครับวันที่สามนี่ชกเหมือนเดิมกินยาบำรุงร่างกายครับพญานาค นี่ เขาโฆษณาในทีวีครับ กินแล้วได้ผลดีลูกเสือบอกอย่างนั้น
ยางคนละเส้นเด้อเสือใหญ่เด้อ
อ่ะ ยกห้ายกสุดท้ายครับ
ครับ ฟ้างามเดอะสตาร์ ยกสุดท้าย โอ้
พี่แดง อาหารสิงโตมุมนั้นอาหารสิงโต
เราผลยังเป็นทางการสักนิดนึง
อ้าว รอผลอย่างเป็นทางการนะครับ
บรรดาเจเจเขาคือเงียบเถอะนอเจวุทอนเจแวนเจเล็กเป็นจังไดนอมาทีหนึ่งแล้วทงเข้าไปเด้อสองแยกกุดลาดโซนอุบล
ส่งไปให้กับฟ้างามจอห้าพยัคฆ์นะครับ
เอาไปที่ฟ้างาม ยินดีด้วยครับให้กำลังใจกัน